Hi ทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเล่นแมพที่มีชื่อว่าหนีจากโรงภาพยนตร์ นั่นก็คือโรงหนังนั่นเองค่ะ เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ โอ้ไม่ หนังได้มาสู่ชีวิตและ monster ยักษ์กำลังโจมตีทุกคนทางนี้ อุ้ยเราเข้าใจแล้วทุกคนไปกัน monster ยักษ์กำลังมาแน่นอน อย่าแตะกดได้ฮะ อันนี้คือกดแน่นอน โอ้ my god ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนแล้วอะอันนี้คือป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น โอ้ my god นี่มันคืออะไรกันเนี่ย โรงหนังอะไรกันนะเนี่ย เร็วเข้าไปในช่องนั้น ใจ ใจ ใจหัวใจนะ รู้แล้วจ้า รู้แล้ว เฮ้ย monster ยักษ์ ไม่นะ นั่นมันคือไดโนเสาร์นี่หว่า ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ระหว่างที่คุณเลือกคนไหน คืออะไร ไม่ ดูใต้ล่างก็จบแล้วปะ ไม่ได้ทัน อะไรวะ ไม่ทันได้มองเห็น ไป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  อันนี้คือน้ำ อะไรอะเดี๋ยวอ่านก่อน ว้าว นี่มันลื่น แต่ยังไงก็ผ่านมาได้ เกือบแล้วไม่ล่ะ ไป อุ๊ย ตายแล้ว คืออะไร ก่อนจะโดด กูฉันตายเลยว่ะ ไปเจ้า โอแม่เจ้า สามารถใช้ได้จริง ไม่มีการเสียตังอะไรเลย หาทำ คือมันทำได้ด้วย แต่คือเดินธรรมดาก็พอแล้วปะ จบ ส่วนนี้ถูกปิด กั้น ออกมาทางนี้ รู้แล้ว ยังมาบอกว่าฉันตาย กุญแจซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง หามันและปลดล็อกประตู โอ้ง่ายๆอ่ะ แค่นี้ก็เจอแล้ว ไปต่อ เราต้องรีบหนี โอเค มีหนูอยาก เอ้ย ตกใจ ตกใจหมด นึกว่าหนูไม่สะเทือนสถาน อะไรวะเนี่ย โหทุกคนคือแบบตกใจมาก ราชาแห่งหนู แห่งความตาย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกัน เราต้องกระโดดละมัดระวัง เข้าท่อ ลื่นอีกแล้ว คือห้ามโดนเส้นสีแดง ผู้หญิงคนนั้นไม่มาบอกเราแล้วอะ เฮ้ย ตาย นั่น เพิ่งเกิดแล้วก็มาตายตายใจ โดนนิดเดียวก็ไม่ได้โอ๊ย มันจะยาก จังเลยหน้าคุณหนู เก็บได้พิซซ่า โอ้พิซซ่า ทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้โห มีไฟด้วย อ๋อ โอ้โห เอ้ย อะไรเนี่ย อะ โอ้ เสียวอ่ะ อะไรเนี่ย โอเค โอเค กว่าจะผ่าน ไปต่อ อะไรวะเนี่ย โอ้ เราอยู่ในโรงงานลูกอม ลูกอมข้ามชะ เอ็ม แอมสีแดง แอมหรือเอ็มวะ เห็นเป็นนอหนู มอม้าเหรอมั้ง ไม่รู้อะเห็นเป็นนอหนู น่าจะมอม้า ไปต่อ ระวังลูกอมเหล่านี้สลาย เมื่อคุณก้าวไป <laughs> สนุกอะเหมือน Pop It เลยอะ อะไรวะเนี่ย โอเค เราก็แค่ดูปะ ล่ะ แล้วก็ไม่บอกด้วยนะ ว่าลื่นอะ อันนี้คือขวดน้ำ ขวด ได้น้ำมากิน ตังมีตังด้วย ทุกคนมีตังด้วย ตามลูกศรไป หากทางของคุณผ่านเข้าวงกดลงไปที่นั่น กดหรือเปล่าไม่รู้ เอียหน่อย มงกุฎวงกุฎเหรอ อ้าว my god เจอมันหลอกอีกแล้ว ตามมาปะเนี่ย นั่น ตาย นั่น เอาอีกแล้ว เจอตัวหลอกไม่เว้นไม่ทราบ แย่ทางออก ว้าว เราอยู่ภายในภาพยนตร์ คำเตือนบล็อกลื่น เอ้ย เราก็ไม่บอก โอ้โห โอเค เอ้า โอ้เราตกอยู่ในกับดักของพวกเขา เราต้องหลบหนีอย่างรวดเร็ว ไป เนี่ย ตาย โอเค เอ้า โดนเรียบร้อย ไปเลย โอเค เราก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วทุกคน ไปต่อ เราต้องข้าม ข้าม ข้าม แล้วก็ไป เราต้องผ่านจากอันนี้ไปให้ได้ ยึบ โอเค ยัด มันยากสำหรับเรามาก อุ๊ย ก็ยากเกิน โดนนิดหน่อยถึงบอไดเด้อ อ่ะทุกคนมันก็ยากเกินไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า